คลิปนี้บ่าวบึงกาฬพาท่านผู้ชมมาตามความคืบหน้างาน ก่อสร้างอาคารด่านสำนักงาน สะพานไทยลาวแห่งที่ 5 หรือด่านเข้าออกขาเข้าเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ก็นานแล้วบ่าวบึงกาฬไม่ได้พาท่านผู้ชมมาดู มาเที่ยวนี้ก็ไปได้ไกลแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับอาคารด่านบางตัวก็มุงแล้วสำหรับหลังคานะครับ มันก็จะประกอบไปด้วยอาคารชั้นเดียว แล้วก็ตัวหนักๆหน่อยก็อยู่ตรงกลาง เดี๋ยว บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมไปดูตัวอาคาร2ชั้นที่อยู่ตรงกลางนะครับ ก็ไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ดูแล้วนี่ก็ตัวอาคารนี้โครงเหล็กเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อย ก็เหลือแต่มุงหลังคา ก็สังกะสีเนี่ยนะครับท่านผู้ชมสังกะสีสีเหลืองสีอะไรเนี่ยที่ออกที่มุงไปแล้วก็มีนะครับมันจะเป็นสีเหลืองนู่น สวยงามมากๆเลยอันนั้นเดี๋ยวอยู่ข้างใน เดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในนะครับ อันนี้ดูข้างนอกไปก่อนนะครับนี่นะครับ ก็ อาคาร เป็นอาคารชั้นเดียวส่วนใหญ่จะเป็นอาคาร ชั้นเดียว อยู่ตรงกลางจะเป็นอาคาร2ชั้นมีที่ อยู่ของเจ้าหน้าที่นะครับด่านศุลกากรอะไร ฝ่ายความมั่นคงอะไรอยู่ประมาณนี้นะครับ ช่วงอยู่ตรงกลางนะครับ เป็นอาคาร2ชั้น นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็เหลือแต่มุงหลังคาอย่างเดียวนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็เอาหลังคามามุงก็เสร็จนะครับสำหรับข้างบนนะ พื้นก็เทซีเมนต์ก็คงจะใช้เวลาหน่อยประมาณ เดี๋ยวช่วงประมาณสักปีใหม่บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมมาดูความคืบหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นถึงไหนยังไง แต่ยังไงก็คงมุงเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับท่านผู้ชม อาคารข้างล่าง พื้นข้างล่างก็คงเทซีเมนต์นะครับ ก็งานหนักหน่อยก็จะเหลืออยู่เทซีเมนต์นะครับท่านผู้ชม เทซีเมนต์แล้วก็มุง ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วสำหรับอาคารด่านขาออกขาเข้า สะพานไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬปากซันนะครับท่านผู้ชมครับ เดินเข้าไปข้างในก็จะลำบากหน่อยหนึ่ง <laughs> ไม่เป็นไรบ่าวบึงกาฬอยากจะนำเสนอให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ นี่มาดูข้างๆนี้นะครับ ก็เหลือแต่มุงหลังคาอย่างเดียวนะครับ ที่มุงไปแล้วก็มีจะเป็น สีเหลืองนะครับ จะเป็น พื้นที่สำหรับจอดรถหรืออะไรเนี่ยนะครับ ที่มุงนะพื้นที่ข้างบนเสร็จนะครับ ตรงนู้น ก็เหลือแต่เทซีเมนต์อย่างเดียวนะครับ อันนี้บ่าวบึงกาฬพาท่านผู้ชมมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง นี่ตรงนี้ จะเป็นอาคารชั้นเดียว นะครับ เป็นอาคารชั้นเดียว ก็ให้สำหรับ บรรดาผู้ที่มานั่งรอนั่งอะไรนั่งข้างนอกเนี่ยนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นอาคาร2ชั้นนะครับ นี่อาคาร2ชั้นตรงนี้ เป็นอาคาร2ชั้นตรงนี้ครับท่านผู้ชมที่มองเห็นนี่นะครับ ก็ข้างล่างก็ชั้น1ชั้นที่2ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นที่อาคารชั้นเดียว ฝั่งข้างนี้ก็จะเป็นที่สำหรับ ผู้โดยสารหรือเปล่าคนที่จะออกจะเข้าหรือเปล่าเรานั่งรถนั่งรออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับอาคารที่จะเป็น อาคารด่านขาออกขาเข้าชั้น2ชั้นนะครับ ก็เหลือแต่มุงหลังคานะครับ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวอาคารนะครับสำหรับตัว อาคาร2ชั้นก็ค่อนข้างจะยุ่งยากแต่เขาก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> ทีนี้เหลืออีก ปูพื้น ก็คงจะใช้เวลาไม่นานนะครับเพราะว่า ซีเมนต์ก็เอามาจากโรงงานก็มาเทคนงานเขาก็เยอะด้วยนะครับ ไว้เป็นที่จอดรถนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ศาลาสีเหลืองเนี่ยนะครับ นั่งจอดรถรออะไรประมาณนี้นะครับ หลังคาก็มุงเป็นสีเหลืองไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เหลือแต่พื้นก็มาเทซีเมนต์ก็คงไม่นานนี่นะครับอาคารที่สำคัญก็อยู่ตรงนี้เลย2ชั้นนี่มองเห็นในไกลโน่นนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นชั้นเดียวนะครับเสร็จเรียบร้อยเหลือแต่มุงหลังคาแล้วก็ ลาดด้วยซีเมนต์ข้างล่างก็จบแล้วนะครับ ความคืบหน้างาน ก่อสร้างอาคารด่านสำนักงานขาออกขาเข้า สะพานไทยลาวแห่งที่5 บึงกาฬปากซันนะครับ บึงกาฬบริคำไซนะครับ อาคารสีเหลืองก็สวยงามเหมือนกัน ฝั่งทางนี้จะเป็นทางออกนะครับ ออกไปโน่นนะครับท่านผู้ชมดูด้านหลังไปก็ไปสะพานเลยนะครับ ได้มาจากบ้านเรานะครับ ด้านออกนะครับสำหรับบ้านเรานะครับ ฝั่งทางด้านทิศตะวันตกของอาคารนะครับ ความคืบหน้าไปไกลแล้วนะครับ มาเที่ยวนี้ไปไกลมากๆเลยมุงหลังคาแล้ว เดือนปีใหม่นี้คงจะไปได้ไกลนะครับช่วง